วันนี้ผมขอเปิดโชว์นะฮะของ Hello Check จากยืนเดี่ยวด้วย comedy ฮะคนแรกนะครับ comedy นะฮะ <laughs> คุณโนะนนทบุรีครับผม อ่าโอเคเห็นไหมครับต้องมีคนประคองนะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับนั่นแหละครับเป็น stand-up ที่ยืนไม่ได้นะครับ อ่า <laughs> วันนี้ตื่นเต้นมากนะครับอ่าโอเค
แซวไปแซวไป
จะไปแซวก่อนแซวก่อนอ่า
แซวก่อนแซวก่อนสวัสดีครับทุกคนยูฮู
อ่าได้ยังได้ยังได้นะได้นะโอเคขอเสียงปรบมือให้โน้อีกสักครั้งครับ
ยูฮูสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ใครขึ้นลิฟต์มาบ้างฮะใครขึ้นลิฟต์มาบ้าง ขอเสียงก่อนขอขอยกมือหนะฮะใครขึ้นลิฟต์มาบ้างฮะ ยินดีด้วยนะครับขึ้นลิฟต์มานะฮะ เห็นสภาพผมไหมฮะ ขึ้นลิฟต์มาเหมือนกันครับ ติดลิฟต์ครับ โซโฮเฮาส์นะครับต้อนรับผมโดยการให้ผมติดลิฟต์อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง เมื่อสักครู่นี้ได้มีโอกาสติดลิฟต์กับเพื่อนอีกหกคนนะครับ เป็นครั้งแรกของการติดลิฟต์ แรกๆเราก็ตลกอ่ะเขาเป็น comedian อ่ะเม sense of humor เขาสูงอ่ะติดลิฟต์ปุ๊บเฮ้ยติดจริงไหมเฮ้ยจริงจริงจริงเฮ้ยติดจริงจริงเริ่มขำกันเลยแบบ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบชอบขึ้นเหนือชอบลงใต้ช่วยผมด้วยผมติดอยู่ในลิฟต์สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบหลังๆเริ่มไม่ตลก อากาศเริ่มไม่ค่อยมี เริ่มเฮ้ยดีนะไม่ใช่ชั้นสี่สิบหกไม่ใช่ชั้นหกสิบเจ็ดเฮ้ยลืมถามเลยใครในที่นี้กลัวที่แคบบ้างไหมดีนะเราหกคนไม่กลัวเลยถามกูสิกูกลัวไหม กลัวเฮ้ยเออผมเป็นคนกลัวที่แคบนะครับผมกลัวมากๆเฮ้ยเราทุกคนเราทุกคนมากอดไอ้นกกันเร็ว สิ่งที่มึงต้องไม่ทำอ่ะคือไม่กอดเนี่ยไม่ได้เลยมึงต้องออกจากกู คือผมนะครับก่อนที่เราจะมาเล่นกันผมกับพี่เบียร์ก็ได้มีโอกาสมา survey ที่นี่ก่อนแล้วก็เข้ามาปุ๊บเราก็ไม่นึกว่าไอ้ความปากหมาของ comedian อ่ะเราสองคนผมกับพี่เบียร์บ๊อบแจ็คนะฮะเรามาถึงเราขึ้นลิฟต์ปุ๊บ ว้าวสเปคเลยเนี่ย โลงศพกูนะ กูต้องการโลงแบบนี้ไม้แบบนี้เลยคุยกับพี่เบียร์เล่นๆกันในลิฟต์เฮ้ยพี่เราอยู่โลงเดียวกันไหม เราก็เฮ้ยพี่ผมขออยู่คนเดียวผมนอนดิ้นผมชอบลงอย่างนี้อะไรเงี้ยมันเป็นลางครับอันนี้ก็คือโซโฮเฮาก็ เริ่มต้นโดยการแนะนำที่นี่ให้ผมได้รู้จัก แล้วดูสภาพผมเนี่ยขึ้นจากชั้นหนึ่งมา จะทำราวจับให้กูสักนิดไม่มี มึงมีทุกอย่างเครื่องดื่มมีทุกอย่างโมชิราโต้ฮิเรมาโต้มีกามาโซ กูขอราวบันไดให้กูเนี่ยไม่มี ทุกคนครับชื่องาน Hello Check ครับครั้งนี้มันเกิดขึ้นจากไอเดียของยุทธนาบุญอ้อมนะครับหรือที่ทุกคนรู้จักว่าป๋าเต็ด ป๋าเต็ดเป็นผู้ชายมาไหมฮะ
ไม่มายังไม่มา
ไม่มาไม่มาดีแล้วฮะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมา
อย่าตามมาดีแล้วดีแล้ว ดีเลยดีมากๆดีมากๆยุทธนาบุญอ้อมนะครับให้โอกาสยืนเดี่ยวเยอะมากนะครับผมได้มีโอกาสคุณเชื่อไหมผมเคย sound check นะเว้ย คุณถ้าคุณไม่ใช่นักร้องคุณ sound check ไม่ได้นะครับ ยุทธนาบุญอ้อมครับครั้งหนึ่งในงาน Big Mountain ก่อนโควิดนะครับได้สร้างเวทีขึ้นมาหนึ่งเวทีครับ อยู่ๆก็ทำเวทีขึ้นมาเลยคุยเอ้ยเดี๋ยวทำเวทีให้ยืนเดี่ยวเลย อ๋อครับป๋าดีๆครับเดี๋ยวให้ยืนเดี่ยวขึ้นกับแทชเชอร์สร้างเวทีขึ้นมาครับ เป็นเวทีในงาน Big Mountain Big Mountain คนเข้า สองแสน คน ทำเวทีให้ยืนเดี่ยวกับแทชเชอร์ครับ ว้าว เอาแล้วกู เอารถมารับรถตู้มารับนอนโรงแรมเดี๋ยวบ่ายสอง sound check ว้าวซ่านี่คือความฝันของผมอะคุณเข้าใจว่าแบบอยู่ๆเป็นแบบ เดี้ยงๆเล่นตลกโง่ๆไปวันๆแบบป๋าเต้นให้โอกาสอุ้ยเอาเดียวเอาเอา sound check ฮัลโหลเช็คโอ้ดีใจมากคนสองแสนคนนะคุณในงานน่ะสร้างเวทีให้ผม ทำให้ผมแบบผมออกแบบโชว์ผมทำซิงเกิลการยืนเดี่ยวลงทุนทำซิงเกิลทำ เอ็ม วี แทชเชอร์ไม่ทำอะไรแทชเชอร์ก็ หาพงหาเพลงไปอ่ะไม่ไม่ติดไม่ติดไม่เป็นไรอ่ะยืนเดี่ยวทำเพลงโอ้เตรียมโชว์กันสนุกสนาน สองแสนคนครับป๋าเต็ดทำเวทีให้ผมนะครับเป็นค่าผ้าคาดสีเหลืองครับเขียนว่า Danger คาดเป็นคอนลาดเวทีเท่าเวทีจริงเลยแล้วคาดเป็นคอนลาดเป็นแบบ Danger ตั้งชื่อเวทีผมว่า Stage Quarantine ไม่ติดไม่ติด กำลัง create กำลังมาแล้วนะโควิดกำลังมายังไม่ฮิตเท่าไหร่น่าจะกำลังมา คนในงานครับแทชเชอร์ก็ได้จัดผู้ชายล่ำๆนะครับผู้ชายล่ำๆกะว่าโอ้มาแน่ๆผู้ชายล่ำๆเนี่ยคนต้องเข้ามาดูเยอะแน่ๆให้ผู้ชายล่ำๆครับใส่ชุดพยาบาลที่ตรวจโควิดอะชุด ซี พี ที วี พี พี ที วี อะไรนะไอชุดก็ได้ชุดอะไรนะ พี พี อี ตั้งให้มันยาก พี พี ที ซี ที ที พี ที วี P พี พี อี คนเดินตั๋วในงานนะครับในในเวทีผมเนี่ยใส่ชุด พี พี อี เป็นผู้ชายลำบึกไม่เห็นหน้านะทุกคนใส่เป็นแต่ตั้งชื่อว่า State Quarantine ผมก็เอ้าไม่ไม่ติดไม่ติดเอาลองดูเป็นมิติใหม่ผมว่าคนยังไงก็ต้องมาอยากมาดูตลกพักผ่อนแหละเอาลองดูลองดู ดูตารางโชว์ครับเวทีก็ขึ้นทั้งหมดมันมีทั้งหมด เจ็ดแปด เวทีนั่นแหละเราก็ดูตารางเออมามามาใจชื้นไว้ได้เล่นละ ตารางนะครับชนกับซีรีฟู ชนเดอะมูสนะฮะชนโยบอยทีเจ สองแสนคนในงานวันนั้นนะครับมาดูเวทีผมทั้งหมดสิบหกคนรวมทีมงาน ผมเล่นไปร้องไห้ไปเป็นครั้งแรกที่ผมเล่นแล้วร้องไห้แล้วก็แบบ แล้วได้ยินเสียงจากข้างเวทีอยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อนกูแบบโอเค alright แม่งคนก็น้อยผมก็เล่นไปเล่นอ่ะด้วยใจแบบมันสู้อ่ะใจมันสู้อ่ะเอาเอาเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย กำลังจะแบบ landing ลงสวยๆอย่างน้อยๆทั้งสิบหกคนเขาจะดีใจกับเราอ่ะว่าเราแบบได้ลองทำอ่ะ ก่อนที่แทชเชอร์จะคือเอาวะเอามามา ผมกำลังจะเล่นมุกสุดท้ายปุ๊บจุดพลุเริ่มงาน ไม่มีใครดูกูเลยครับดูพลุ นั่นเป็นเขาเรียกว่าฮัลโหลเช็คครั้งแรกในชีวิตผม เราทุกคนย้อนกลับไปครับ เรา ตื่นขึ้นมาในวัยเด็กผมเชื่อว่าใครหลายคนน่าจะมีอดีตเหมือนกับผม เราต้องการฟัง introduce บางอย่างถ้าไม่ได้ยินอ่ะเราจะขาดขาดอ่ะ เราตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อ ฟังเสียงผู้ชายคนหนึ่งครับในวัยเด็กของเราน่าจะนอตตาเจียเดียวกันนะน่าจะคล้ายๆกันนะ ผู้ชายคนนั้นเขาจะพูดกับเราว่าเฮ้ยสวัสดีครับน้องๆหนูๆครับเฮ้ยอ่ะอันนี้ในสายที่ดูช่องเก้า สายที่ตื่นมาแล้วดูช่องเจ็ดก็จะมีพี่นัทพี่แนน พี่นัทพี่แนนมาก็จะมีวอลดิสนีย์วอลดิสนีย์เนี่ยวอลดิสนีย์ไม่มีอะไรครับการ์ตูนไม่ซับซ้อนมากจะมีเฮ้ยฮัลโหลเฮ้ยวันนี้มิกกี้มาเนี่ยกูกูกูฟี่กูฟี่มันจะน่ารำคาญประมาณเนี้ยแต่เราตื่นมาดูนะเราตื่นมาดูเฮ้ยมิกกี้เฮ้ยกูกูฟี่ ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่มีตัวเฮียไอ้เป็ดเฮียเนี่ยออกมาเนี่ย มึงอ่ะมึงตื่นมาเพื่อดูเฮียเนี่ยอ่ะเฮ้ยกูฟี่กูฟี่ น่ารำคาญแต่ว่าเราตื่นมาดูเราตื่นมาดูตัดสลับอะไรครับตัดสลับเฮ้ยสวัสดีครับน้องๆหนูๆครับเฮ้ยวันนี้น้าตุ๋ยมาแล้วครับเฮ้ย ไม่ได้นะดูดูอย่าเพลินนะเพลินไม่ได้นะ ต้องตัดกลับไปดูกรอบเพชรเจ็ดสีนะ ดาบเจ็ดสีมันนี่เจ็ดแสงก็ต้องดูนะใครทันกรอบเพชรเจ็ดสีไหมในนี้ทันไม่ไม่ไม่ค่อยมีเนาะโอ้โหตายแล้ว ผมนี่กรอบเพชรเจ็ดสีกับผมนี่ผูกพันกันมากนะครับ แม่อยากได้ซักผ้านะครับ เก้าอี้ซักผ้าแม่ฮะในในเรื่องครับเป็นเอกชัยศรีวิชัยเล่นจะเป็นไอ้ง่อย เป็นไอ้ง่อยง่อยอย่างเงี้ย เก้าอี้ซักผ้าแม่อะงอยอยู่เพื่อใส่คือในเรื่องอันนี้เล่าเล่าให้ฟังดีแคปเร็วๆ คนเป็นง่อยแล้วมันมีเกาะเพชรเจ็ดสีใส่ปุ๊บใส่วันจันทร์ก็จะหล่อเป็นคือมันจะมีพระเอกเจ็ดคน ตามสีเลยอันนี้แบบช่องเจ็ดเขาฉลาดมากจะมีดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเกาะเพชรเจ็ดสีมณีนพเก้าอ่าเก้าไม่ใช่ มณีนพเจ็ดไม่มีไหมอ่ามณีนพเก้าอะไรเงี้ยแบบแบบเกาะเพชรเจ็ดสีโอ้โหทุกคนใส่เก้าอี้ซักผ้าแม่กูใส่ใส่ปุ๊บเป็นไอ้ง่อยไอ้ง่อยในเรื่องเขาเป็นไอ้ง่อยง่อยใส่เก้าอี้เก้าอี้ซักผ้าแม่ปุ๊บปุ๊บ หายหล่อปล่อยพลังได้อันนี้คือพล็อตเรื่อง หลังจากนั้นจะมีดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงครับ เพลงมาร้องอย่างนี้อันนี้อันนี้แบบนอตตาเจียผมเลยผม love อะเชื่อไหมผมไม่ search เน็ตเลยนะอันนี้ในความทรงจำเลยดาบเจ็ดสีเรื่องฤทธิ์พิชิตมารเทพสถานไปทั้งปัตตภี ยักษ์มารไม่กล้าลาวี ดาบเจ็ดสีคู่บ้านคู่เมืองแสงที่หนึ่งอันนี้เขาจะเริ่มเล่าแล้วว่าเจ็ดแสงเนี่ยมันจะมีสรรพคุณอะไรบ้างอ่านึกออกป่ะเขาจะเริ่มเล่าแล้วเขาจะเริ่มเออเขาจะอันนี้เขาเรื่องแล้วว่าเฮ้ยเจ็ดแสงเนี่ยมันมีอะไรแสงที่หนึ่งทะเลลุกเป็นไฟ สองสามสี่ห้าศัตรูโรมรันหกเจ็ดฤทธิเดชอเนกอันนั้นครบเจ็ดแล้วเหรอ เอาใหม่สิ อ่า แสงที่หนึ่งทะเลลุกเป็นไฟ สองสามสี่ห้าศัตรูโรมลัน หกเจ็ด ไม่ครบนะ อันนี้หลอกกูนะเนี่ย นี่กูตื่นมาดูมึงนะเนี่ย อันนี้เพิ่งมารู้ตอนโต เพิ่งมารู้ตอนโตแล้วในเรื่องพระเอกแม่งคุยกับกิ่งไม้ แม่งเป็นกิ่งไม้ชื่อพี่ม้า พี่ม้ามาแล้วพี่ม้าพี่ม้า สรรพคุณพี่ม้าคืออะไรครับสรรพคุณพี่ม้าคือถ้าโยนพี่ม้าขึ้นฟ้า ตะโกนโอมสุจิปุริพี่ม้าจะกลายเป็นม้าเหมือนแบบเป็นม้ายูนิคอร์นมีปีกมีพลังขึ้นมา โยนปุ๊บกูเด็กๆกูคว้ากิ่งไม้ได้คุยกับกิ่งไม้แม่ตบตบปุ๊บตบไม่ว่ากูโยนกิ่งไม้ขึ้นฟ้าโอมสุจิปุริเล่นแม่กูเลยตบกูอีกรอบ เด็กเฮียคุยกับกิ่งไม้ แล้วตัวโกงแม่งก็คุยกับกิ่งไม้เหมือนกันบอกลิสุจิปุโอมเชี่ยแต่สิ่งที่ดีคือเราเป็นเด็กที่ ไม่กลัวโครงกระดูกฮะในเรื่องเนี่ยมันจะมี โครงกระดูกเป็นอนาโตมีเป็นการโครงกระดูกเลยอ่ะเขาชื่อเนื้อผี เนื้อผีกับเนื้อผีกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้ง เดาได้ตอนโตว่าน่าจะเป็นเสียงระนาด กรุ้ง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 เนื้อผีเนื้อผีไม่เคยช่วยในเรื่องแม่งขี่ยุงคุยกับโครงกะโหลกไอ้เหี้ย น็อตตะเจียกูเลยเด็กๆเนี่ยกูต้องตื่นมาฟังไอ้พวกเนี้ยไม่งั้น เฮ้ยมึงเป็นเด็กมึงมึงตื่นได้มึงก็คือเป็นเด็กไปแหละ มึงดูอะไรวันศุกร์มึงดูอะไร ชมรมคนหัวลุก ไม่มีอะไรเลยครับมันไม่ได้มีอะไรเลยชมรมคนหัวลุกเนี่ย เรื่องเรื่องที่ชมรมคนหัวลุกเล่ามันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมันจะเป็นเรื่องที่แบบว่ามันจะเขาจะเล่าเลย กูหกขวบนะเนี่ย นี่กูหกขวบนะ มึงทำอย่างงี้กับกูเหรอ มึงหกขวบนะ เหี้ยกูก็ต้องตื่นเช้าไปดูกูฟี่ นั่นแหละครับนั่นเป็นเรื่องที่มันคือเสียงเสียงหนึ่งครับผมยังเชื่อว่าเราหลายคนน่ะได้ยินคำว่าฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามเช็คเช็คเช็ค คล้ายๆกันครับผมยังเชื่อว่ามันคือเสียงของการ พยายามกำลังจะเริ่มอะไรบางอย่างมันคือการ introduce อะไรบางอย่าง เหมือนกันครับการที่เสียงฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่มันทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์ที่ยุทธนาบุญอ้อมให้ผมขึ้นเวทีวันนั้นมันทำให้ผมนึกถึงเสียงที่ทำให้ผมนึกถึงเรื่องราวว่าการฮัลโหลเช็คเนี่ยหรือการเริ่มต้นเสียงเนี่ยเรามีเสียงอะไรที่เราผูกพันอยู่ข้างในจิตใจของเราบ้างเรื่องของผมน่าจะประมาณนี้ ผม ไม่มีเรื่องแล้วครับว่าประมาณนี้ที่ผมเตรียมมาผมมีแค่คำที่จะบอกทุกคนว่า วันนี้นะครับขอให้ทุกคน เดินลงบันได โดยสวัสดิภาพนะครับ อย่าขึ้นลิฟต์ ขอบคุณทุกคนมากครับ ผมโน้ตนนทบุรีครับ
และนี่ก็คือโน้ตนนทบุรีนะครับ โอ้โห โอ้โห กูฟี่นะฮะ โอเค